สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันกับพิกุลนะคะ ใน EP ที่ 10 ของเรานะคะ คลิปนี้พิกุลก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาถัก ตัว ด้านหลังตัวเสื้อนะคะ ตรงนี้นะคะที่เราใส่ตัวมาร์กไว้นะคะ จะเป็นด้านคอนะคะ คอด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหลัง นะคะ เราก็จะเริ่มจาก จุดนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็จะเริ่มชิ้นงานเลยนะคะ เราก็ จะสอดเข็มเข้าไปนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3นะคะ พอเราได้โซ่3เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตัดไหมก่อนนะคะ พอเราตัดไหมเสร็จแล้ว แล้วก็พันหัวเข็มนะคะทำพอ1คอ ลงในช่องนี้นะคะ อีก2หลักนะคะ พันหัวเข็มพอ1คออีก3ครั้งนะคะ ในช่องถัดไป เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบนะคะ ทุกช่องนะคะ ถักไปจนถึงจุดที่เราใส่ตัวมาร์กไว้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ถักไปจนถึงจุดที่เพื่อนๆมาร์กไว้เลยนะคะ ตามตำแหน่ง ตรงคอเสื้อเลยนะคะ ถักมาถึงจุดนี้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงแถวสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำพอ1คอ3ครั้งลงในช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เราจะทำพอ2คอลงตรงหลักโซ่3นะคะ หลักนี้นะคะ กดแบบนี้นะคะ จะเอาตัวมาร์กออกก่อนนะคะคือดูไม่ชัด นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถวต่อไปของเรานะคะเราก็จะขึ้นโซ่3 1 2 3นะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานเสร็จแล้วแล้วก็ทำพอ1คอนะคะ ตรงหลักนี้นะคะ หลักที่2นะคะของ หลักที่1หลักที่2ตัวนี้นะคะ พอ1คอเราจะเว้น1หลักนะคะแบบนี้นะคะขั้นด้วยโซ่1ขั้นด้วยโซ่1นะคะ ต่อไปก็พอ1คอนะคะ เราจะเว้น1หลัก ลงหลักที่2แบบนี้นะคะ โซ่1เว้น1หลักนะคะ แล้วก็โซ่1เว้น1หลักนะคะ โซ่1แล้วก็เว้น1หลัก เราก็จะทำแบบนี้นะคะไปจนสุดแถวเลยนะคะ แบบนี้นะคะทำพอ1คอ1หลักนะคะ เว้น1หลักโซ่1นะคะ ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง หลักสุดท้ายของแถวนะคะเราก็ขึ้นโซ่1เว้น1หลักนะคะ เราจะลง หลักสุดท้ายตรงโซ่3นะคะ แบบนี้นะคะ แถวต่อไปของเรานะคะเราก็จะขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็ทำพอ1คอนะคะ ลงทุกหลักเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะไปจนครบทุกหลักเลยนะคะ แบบนี้นะคะถักแบบนี้วนไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบแถวนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็ทำพอ1คอ ตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะ เหลือห่วงไว้บนเข็ม1ห่วงนะคะพันหัวเข็มนะคะ พอ1คอตรงจุดนี้นะคะ เราจะรวบพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวต่อไปไว้นะคะ เราจะขึ้นแถวต่อไปไว้ เราจะขึ้นแถวที่5ไว้นะคะ เราจะขึ้นโซ่1ไว้นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่1ไว้รอนะคะ อันนี้จะเป็นตัวชิ้นงานนะคะ ด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่จะเป็นด้านหลัง ของคอเสื้อนะคะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ